มาครับผมสายกางเต็นท์ตกปลาต้องตามผมมาทางนี้เลยครับผมนนทีแคมปิ้งนะครับผมก็เป็นหมายกางเต็นท์ตกปลานะครับผมนี่ครับผมทางเข้า อันนี้เข้าถึงก็มีห้องน้ำอยู่เลยครับผมซ้ายมือเรียงกันอยู่นี่ครับผม อันนี้ ลานกว้างๆลานนี้ก็ไว้สำหรับพี่ๆน้าๆมากางเต็นท์นะผมหรือจะเต็นท์กางติดริมน้ำจองหมายไว้ตกปลาก็จองกันได้เลยนะผมไปไวก็ได้จองไวนะผมคุยกับเจ้าของได้เจ้าของใจดีครับผมอันนี้รถเราอยู่นี่นี่เองครับผมไม่ต้องสงสัยครับผมชอบปลีกวิเวกชอบมาอยู่ เดี่ยวๆคนเดียวผมไม่อยากวุ่นวายใครเพราะเราจะหมานเกินหนาเกินตาคนอื่นท่านนะ คงเดียวกัน ไม่นอนคืนนี้ทั้งคืน ครับผมเหมือนปลาจะกินคันนู้นนะผมเดี๋ยวเราไปวัดกัน
อยู่ไหม ไป
กินเป็นคู่เลย
ไป
ปลาอะไรเนี่ยโอ้โห
นี่นี่
ปลาสายยูทั้งคู่เลยครับผมทั้งสองตัวเลย สายยูตัวสวยตัวหนึ่งแล้วตัวเล็กตัวหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวจะใส่ถังไว้ก่อนนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยว
หมานหมานหมาน
ตอนเรา รวบรวมปลาแล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อยอีกทีนึงครับผม
ครับ
โอเคครับผมแต้มแรกมาตอนเวลา1 ทุ่มนะผม เดี๋ยวหมายไหนแม่น้ำอะไรเดี๋ยวเราบอกอีกทีตอนเช้านะผมตอนนี้ขอเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เฝ้าเบ็ดกันนะผม
โอ้โห
นี่ หมานหมานของแท้นาชายฟิชชิ่งอินดี้นะจ๊ะ นี่
ไม่น่าไอ้นี่เลย โอ้ย ดึงแรงด้วยนะตะกี้น่ะ
ปลาเล็กนะ
เออ
โอ้โยนแรงดี
ปลาน้อยอีกแล้วเหรอ
ไม่ อันนี้ปลากดหมูปลากดทะเลครับผม
ปลากดหมู
ไอ้ที่เราเคยไปได้แถว ไหนว่าที่เราไปแถวสมุทรสาครน่ะเนี่ยปลานี้แหละปลากดหมูมันเขาเรียกนี่แกงส้มแกงเหลืองแซ่บเลย
อ๋อปลากดแกงส้มเหรอ
ใช่ มัน
ทันเลย
นี่หนักเลย
นี่หนักเหรอ
ใช่
ไหนใช่ไหมแม่จ๋าขอไปหน่อยนะ
แต่หนักหนักแบบเบาๆเลย เอ๊ะแต่ก็หนักอยู่ หนักอยู่แม่
โอ้โอ้
โอ้ยโยนี่ไง
โอ้
อันนี้ดูดิปลาอะไร
นี่ปลาอะไร
อันนี้สายยู
หมู อ๋อนี่ไข่ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
กับปลากดหมูมันคล้ายๆกันแต่ว่ารูปทรงมันจะคล้ายๆกัน
อ๋อ
โอเคครับผมมาสองแต้มติดๆเลยครับผมคืนนี้น่าจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับผมน่าจะมันหมานแต่ก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาลุ้นของใหญ่อีกทีหนึ่งว่าเราจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะผม
อ่ะ อ๋อ อ๋อเอาหมานก่อนสิ
มันหมาน
เออหมานไหมใช่ไหมหมานไหม ไม่มีขาตั้งกล้องไม่ดีเลย
เออ
ไม่เห็นตอนอาดึง
ไม่เห็นตอนดึงเนาะ
ใช่
อันนี้ใหญ่อยู่นะหนักอยู่
แม่ทำไมพ่อให้แมวกินได้
ก็ลืมปิดเพลงด้วย ได้ไหม
ไป สวยอยู่
ลืมปิดเพลงด้วยเมื่อกี้
หนักกว่าทุกรอบอยู่ โอ้ ติดเอียงติดด้านข้าง
อ๋อ
มาอะไรเหรอ
ก็ยังว่าทำไมหนักติดด้านข้างเอ้าอันนี้ก็ปลากดหมูอีกแล้วโอ้โหหมานแต่ปลากด
ต้มส้มเหรอ
ต้มส้มแกงส้มแซ่บ
อืม โอเค
มันอยู่ไหนเหรออีกตัวหนึ่งอะ
<laughs> ไม่น่าลืมขาตั้งกล้องเลย <laughs> ตั้งเอาไว้ทัน
ใช่
<laughs> แม่ลุกไม่ทันแล้วนะเนี่ย <laughs> คนอะไรหมานแต่วะ
วันนี้คือทรงคือ
ตรงคืนนะ
ใช่
เออ ไอ้ตั้งกล้องไว้นี่ดีเลยนะเนี่ย อืม
ไปรอบนี้ฝั่งนี้ปรากฏ
ปลาอะไรนะ
อีกแล้วปรากฏหมู
ปลากดหมู
โอเคหมานคือเก่า
โอ้ เออ
หมาน เดี๋ยวจะเลิกตกกุ้งหรือตกตะกออย่างเดียวแหละ
โอ้
กุ้งเพียวๆไม่กินเลยเดี๋ยวตกตะกอแล้ว รอตะกอหมดเลย
โอเค
หมาน
ลุยต้มสมเนาะ
ต้มสม
โอเค บอกหมายยังน่ะ
เดี๋ยวตอนเช้ากัน
อ๋อโอเคโอเค
ตายหมดทุกตัวแล้ว
เราเรียกปลาให้กัน
เฮ้ยนี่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  ดูไหม
อยู่ตึงอยู่ตึงอยู่
ลุ้นไหมลุ้นไหม
ตึงจริง
โอ้
ตึงพอดีดี
วันนี้คือสมพรปรารถนาแต่ละ
โอ้ยวันนี้ปลาเข้าดีวันนี้
โอ้หมายไหนหมายไหน
พึ่งเลย ฮะ
หมายไหน
เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวตอนเช้า
หมายไหนนะ
เดี๋ยวตอนเช้าบอก
โอ้
ตึงอีกแล้วติดข้างอีกแล้วอ๋อติดคู่
โอ้ยสองตัวเลยเหรอ
โอ้ยอย่างว่าอยู่ ก็ ไอ สายยูทั้งคู่ครับผมนี่ครับผมใสสวยครับผมใสต้มส้มโอเค หมันหมัน หมันหมัน
เอาไหมเอาไหม
หมันหมัน
เออ
ไหม
อืม
เปิดอยู่ไหม
เปิดไม่ทัน
เหรอไม่เป็นไร
เห็นอยู่แต่ไม่ได้กด
โอเค โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวรออีกทีนึงก็ วัดเลยคันนี้มั้ง
อือหือ
ฮะ
ถึงอยู่นะ เมื่อกี้น่ะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวรอให้มัน ดึกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววัด แล้วสับเลย
หรือว่าแม่ตาลายวะ
เออ
ไม่นะดึงเบาๆอ่ะเหมือนแบบเบา
อ๋อ ปลาเล็กอีกมั้ง ช่วงนี้สายยูเล็ก
ๆเนี่ย
เดี๋ยว แม่โดนขันนะ
ใช่ ใช่โดนคันตะกี้ ตัวน้อยอีกแล้วเนี่ย เออ ต้มส้มนี่ก็
สายยูเล็ก
เล็ก
อันนี้ไม่ต้มหรอกอันนี้ปล่อย
ปล่อยโอเค
ได้หลายแล้ว
โอ้ยตายขี้คอเขาเอ้ย
เดี๋ยวปล่อย
เออ ทำไมเวลาตีดึงวัดเบ็ดต้องทำหน้าเก๊กด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลยสังเกตนานแล้วเนี่ย
ใหญ่อยู่ใหญ่ มีน้ำหนักอยู่มีน้ำหนัก
อ๋อ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ถามไม่ตอบประเด็นคำถามเลย
มันรุ่นนะว่า
โอ้ยเสียงดังอ่ะ
นู่นน่ะ ปลาทูอีกแล้ว
สองตัวไงก็เลยมีน้ำหนัก
โอ้ เห็นว่าหนักๆนึกว่าปลาใหญ่ที่ไหนได้ก็เอาอีกแล้ว สายยูมาเป็นคู่อีกแล้วผม หมัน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 
วันนี้ทำไมหมานจังเอาใหม่สิ
หมันหมัน
เอาแบบเก๊กๆอ่ะ
หมันหมัน
เออ โอ้ยไม่น่าบอกเลยพ่อเนี่ย โอ๊ย <laughs> วิ่งแต่ตะกี้นี่ก็ได้ล่ะ
เออ
ไม่วิ่งเว้ย
กลัวมันไม่อยู่ไง
โอ้ ทรงนัก
หนักอยู่นะ
นักไหม วันนี้คือหมานเจ้าวะ
บอกตอนเข้ามาเมื่อกี้นี้ไม่หนักเท่าไหร่ปลา
ฮะ
ใช้เดิมหรือมั้ง ไม่หนัก มาแล้ว
ได้ไหม
คู่นะ
สายยูอีกว่ะ
เออ
เออแต่นี่อ้วนอยู่นะ
ตัวนี้ใหญ่
อ้วนอยู่ ใหญ่
อุ้ยอันนี้กดหมู
ก้นหมูอีกนะ
โอ้อันนี้กดหมูใหญ่
ใหญ่อยู่นะ
กดหมูนี่ไซส์ใหญ่นี่
อ๋อ
โอ้โห
ถ้าใหญ่มันจะได้ไซส์นี้เลยใช่ไหม
มัน
เอาใหม่จ้ะ
มัน
เออ
โอเค
อะไร
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรวะ
ฮะ
คืออะไรวะ หินเหรอ
หินเหรออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ก็อะไรมา มาดูสิ มาดูใกล้ๆสิ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ดิ้นเหมือนปลาเลยนะ
อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมดูแปลกจังอ่ะ
ไม่รู้ เออ หัวบัว
ไม่ใช่หินเหรอ
เออ อ๋อกระถางต้นไม้มั้ง
นั่นน่ะ
กระถางต้นไม้
ใช่เหรอ
เออถางต้นไม้
เออแล้วทำไมถึงไปเกาะขึ้นมาซะขนาดนั้น
มันเกี่ยวพอดีมันตีมันไป
อืม ปลาอะไรคะ
สายอยู่อีกแล้วครับผม มาอีกหนึ่งแต้มมาเรื่อยๆเลยเนาะวันนี้
อื ม
น่าจะทั้งคืนนะวันนี้
อืม
มันหมานทั้งคืน
นะ โอ้ เอาใหม่สิ
มันหมานทั้งคืนนะครับวันนี้
โอ้ยเพลิน ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ใช่เห็นมันเงียบเลยนะ
ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา ถ้าขาตั้งกล้องมานี่วิ่งพรวดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
น่นเรียบร้อย
มันจะกดเล่นด้วยไง
ไม่รู้คันไหนเลยแล้วทีนี้
หนาวแล้วเนี่ย
แม่จะขึ้นไปนอนแล้วนะ
พ่อจะนอนเฝ้าไปตรงนี้ก่อนนะเนี่ย
โอเค
อยู่ในนี้
นั่นน่ะพ่อคันกลางคันกลางไปก็
ไหน นี่เหรอ
เออนั่นแหละเอาเลย
เดี๋ยว
เมื่อกี้ขยันเขย่ากินเมื่อกี้ อีกรอบนึงก็คือที่ไม่อยู่แล้ววะ
น้ำเริ่มจะขึ้นแล้ว
ฮะ แล้วกลางคืนจะขึ้นมาถึงไหนเนี่ย
เนี่ยไม่เกินนี้แล้ว โอ้ย ฟิวเดียว
น้อยค่ะ
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย ตัวเล็กไป
เนี่ยไปดูท่า เขย่าแล้ว แม่ว่าพ่อเหนื่อยแล้วนะเนี่ย พ่อต้องนอนแล้วพรุ่งนี้พ่อค่อยลุยใหม่มั้ง ตื่นมาสักตี 4เลยพ่อ นอนพร้อมกันเลย
เอาเฝ้าดึกๆสักหน่อยก่อน
ไม่น่าจะไหวแล้วแหละเพราะว่าหลายตัวแล้วอ่ะ
ปลาเล็ก
อ๋อพ่อเลยขี้เกียจมาดูใช่ไหม
ใช่
เป็นไร
จะมารอมันเปลี่ยนเหยื่อทีเดียวไง
อ๋อ
มันจะต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วมัน
อ๋อ
น้ำมันขึ้นแล้ว
ไหน
นี่ไง
เออ
น้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว อุ้ยก็ไม่เล็กนี่ทำไมมันกินไวจังวะ
โอ้ไม่เล็กนะเนี่ย เออถ้าแม่ไม่เห็นนี่หลุดไปแล้ว
โอ้ เฮ้ย
ปลาอะไรน่ะ
ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย
ไซส์สวยอยู่เลย
โอ
อันนี้สายยูไซส์สวยใหญ่อยู่
้ อ๋อ
ครับ แป๊บหนึ่งนะ สวัสดียามเช้าครับพี่ๆนะสวัสดีนะผมนชายฟิชชิ่งอินดี้นะผมก็วันนี้มาเปิดคลิปยามเช้านะผมเราก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมเย็นๆก็ผลงานที่ได้ก็เนี่ยครับผมที่ให้ดูนะผมเป็นสายยูครับผมตัวก็กำลังไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากก็พอทำกับข้าวพอไปต้มได้ผมเมื่อคืนก็ถือว่ากินดีกินจัดครับ10 กว่าแต้ม แล้วก็กลางคืนก็ง่วงก็เลยนอน แล้วก็วันนี้เราก็จะมาตีสักฝั่งนี้นะผมอันนี้จะเป็นแม่น้ำแถวสะเซิงเชาแถวบางน้ำเปรี้ยวนะผมอันนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ให้ที่เขาให้ตกปลานะผมหัวละ100เบ็ดตกกี่คันก็ได้แต่ก็ประมาณ 4-5 คันก็กำลังพอดีครับผม วันนี้เราก็เอาขนมปังเอากล้วยมาลองผสมดูนะผมเมื่อคืนนี้เป็นมันหมูนะผมที่ใส่ห้อยตูดก็ถือว่ากินดีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งหมายไว้นะผมเผื่อใครอยากมาพักผ่อนมาแคมปิ้งนะผม อยู่แล้วมั้ง
อืม ไม่เบาเลย อยู่ไหมตัวน้อยเหรอ โอ้ยตัวน้อยขยันกินแท้เนาะ
ปลาเล็ก <laughs>
อืม
มีแต่ลูกมัน ตัวใหญ่ไปไหน ครับผมช่วงสายๆมาก็ไม่ค่อยถ่ายให้ดูนะผมพอดีมันกินเบามากกินแบบไม่รู้ตัวเลย กินแบบน้ำเป็นไม่รู้เป็นเพราะว่าอะไรขยะมันเยอะเปล่าไม่รู้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวใหญ่กันนะผมเผื่อวันนี้จะเจอตัวใหญ่ ผมเดี๋ยวเราจะให้ดูเหยื่อที่เราใช้กันวันนี้นะผมก็วันนี้ก็ไม่ได้เหลือนะผมผสมไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมออกหน้าตาอย่างนี้มันจะออกหยาบๆหน่อยนะผมก็นี่หัวอาหารนะผมที่เราใช้ 9933 ผสมนิดหน่อยนะผมเพื่อล่อก็นี่ครับผม อ่ะมีอะไรบ้างมีลำโอเมก้า3 1ถุง ไผ่เขียว1ถุง ขนมปังปั่นธรรมดา1ถุง แล้วก็นี่ครับผมปังกะทิเพื่อความหอมนะผมก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ แต่วันนี้สูตรเด็ดเลยไฮไลท์เลยสำหรับปลาแม่น้ำนะผมที่ว่ากิน จัดๆเลยก็น่าจะเป็นนี่ครับผม มันหมูนะผมมันหมูตาเลยวะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไอ้กระปุกบ๊วยเลยผมหั่นเองนะผมก็ใส่อะไรไม่เยอะใส่แค่ชูรสรสดี อะไรนิดๆหน่อยๆผสมแล้วก็ใส่นี่ไว้เลยครับผมก็ไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะผมนี่ก็เดือนกว่าแล้วกลิ่นก็ออกหอมนะผมก็ถือว่าปลาตอบรับดีสำหรับ
มันไม่เน่าเหรอ
ปลาแม่น้ำไม่เน่า
อ๋อ
มันหมักไว้แล้ว
โอเค
สำหรับปลาแม่น้ำก็ถือว่ามันตอบรับดีนะผม นี่ครับ ก็ ไอตัวบนจะใส่เม็ดโฟมตัวนี้จะใส่ ข้างล่างนะผมนี่ผม ก็หมายเราก็ หน้ากว้าง ก็น่ามานั่งเล่นน่ามาพักผ่อนอยู่ผมเป็นปลาแม่น้ำ อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าแม่น้ำบางน้ำเปรี้ยวมั้งผม บางน้ำเปรี้ยวอยู่ตรงนี้อยู่อะไรวะ แถวปลาจีนใช่ปลาจีนรอยต่อฉะเชิงเทรานะผมเป็นแม่น้ำบางน้ำเปรี้ยว ก็มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาน้ำก่อยแล้วก็ปลาน้ำจืดเรานะผมก็เห็นเขาเคยได้อีกาดำนะผมเมื่อก่อนก็ 3-4 ปีที่แล้วยังไม่มีใครได้แต่เดี๋ยวนี้อีกาดำเริ่มมานะผมแต่เราก็ยังไม่ได้ปลาก็ถือว่าเข้าดีปลาสายอยู่ไซส์สวยอยู่แต่บิ๊กๆเรายังไม่เจอนะผมก็น่าจะ ลุ้นอีกนิดนึงสักพักนึงนะครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มอีกไหมจะมีใหญ่ๆให้พี่ๆน้าๆดูหรือเปล่านะผมส่วนชื่อสถานที่ชื่อนนนทีแคนแอนด์แคมปิ้งนะผม อยู่บางน้ำเปรี้ยว โอเคครับผมแค่นี้ครับผมจบการรีวิว เหมือนปลากิน หนักอยู่
หนักไหม สองตัวอีกว่ะ ทำไมแกต้องเอามาสองตัวทุกรอบเลยนะโอ
โอ้
้ ตัว โอ
นี่สังขวาดไส้ใหญ่ๆเลยนี่ครับผม
้ โอ้มันมัน
สังขวาดไส้สวยๆแล้วก็สายยูแต้มเล็กเพิ่งตีไปนี่เหยื่อยังไม่แตกเลย
โอ้โห
เหยื่อยังไม่แตกแดกเฉยนี่
นั่นยังไง
เหยื่อยังไม่แตกแดกเฉยหมัน
โอ้ย คนเฝ้าเบ็ดไปไหนวะเนี่ย ไปแล้วป้าไม่กินแล้ว
มัวแต่ถ่ายดูอยู่ได้ มากิน มากินเนี่ย
คันนี้น่ะ ไม่อยู่แล้วมั้ง ไม่อยู่แล้วมั้ง
ท่านไหน
นี่คันเนี้ย
เหรออยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วมั้งกดไม่ทันด้วย
เฮ้ยเราฮะ
กดไม่ทันด้วย
เหรอ นี่อยู่ไหม
พ่อเหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้
ตรงนี้เหรอ
แสนรอเจ้าของมา
ใช่ อยู่
ไปไกลจังคันนี้ ตัวน้อยอีกละ
โอ้
อ้วนตักเลย
ปรากฏ ปรากฏใส่สวยๆเลยครับผมนี่โอ้โห ทั้งวันทั้งคืนจริง ๆ ครับวันนี้หมานหมาน
อืม
<laughs> เต็มนะวันนี้ ครับผมก็มาดูผลงานกันเลยครับผมวันนี้ก็รู้สึกว่าจะ กินตั้งช่วงตั้งแต่มาถึงเลยครับผม ยันเช้าก็กินเรื่อยๆครับผมแต่ก็ไม่ไหวเที่ยงคืนก็นอนแล้วผมปะดูผลงานกันครับผมนี่ สายอยู่ตัว โตๆเริ่มมาช่วงสายๆช่วงที่เราจะกลับนะผม โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวติดใจอยู่ เดี๋ยวมาแก้มือดูสักหน่อย เพราะว่าเรายังเอากุ้งมายังตกไม่ประสบผลสำเร็จนะผม โอเคครับบ๊ายบายอย่า ไป พอแล้ว มาครับผมสายกางเต็นท์ตกปลาต้องตามผมมาทางนี้เลยครับผม นนนทีแคมปิ้งนะครับผม ก็เป็นหมายกางเต็นท์ตกปลานะครับผมนี่ครับผมทางเข้า อันนี้เข้าถึงก็มีห้องน้ำอยู่เลยครับผมซ้ายมือเรียงกันอยู่นี่ครับผม อันนี้ ลานกว้างๆลานนี้ก็ไว้สำหรับพี่ๆนะมากางเต็นท์นะผม หรือจะเต็นท์กางติดริมน้ำจองหมายไว้ตกปลาก็จองกันได้เลยนะผม ไปไวก็ได้จองไวนะผม คุยกับเจ้าของได้เจ้าของใจดีครับผม อันนี้รถเราอยู่นี่นี่เองครับผมไม่ต้องสงสัยครับผม ชอบปีกวิเวกชอบมาอยู่ เดี่ยวๆคนเดียวผมไม่อยากวุ่นวายใคร เพราะเราจะหมานเกินหนาเกินตาคนอื่นท่านนะ <laughs> นี่ครับผมเตรียมอุปกรณ์เตรียมตัวลง ไม่พออึดใจ เอ้า ดึงซะแล้ว โอ้โห ของแท้ที่ดีมันมันมัน